มาพิสูจน์กันว่าโดโซะนัตสึกรอบมันเต็มคำเคลือบชั้นความอร่อยจะฟินแค่ไหน อืม โดโซะนัตสึผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางโดโซะนะครับ อันนี้รสโนริเทมปุระบอมคือรสสีเขียวนั่นเอง ส่วนซองสีเหลืองคือรส corn and corn soup นะครับ เป็นรสซุปข้าวโพดนะครับ แล้วก็ยังมีข้าวโพดอยู่ข้างในด้วยครับ เป็นเม็ดข้าวโพดแท้ๆเลยนะครับ นี่ น่ากินมาก อื้อหือกรอบมาก อื้อหือ นี่ครับ ข้างนอกเคลือบด้วยแป้งกรอบๆนะครับกัดเข้าไปข้างในแล้วมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ อืม อืม รสโนริเทมปุระบอมจะบอกว่าหอมกลิ่นสาหร่ายสุดๆเลยครับ อร่อยมาก รสชาติเข้มข้นมากเลยครับ อืม ส่วนรส corn and corn soup หอมซุปข้าวโพดสุดๆเลย ฟินมาก ก็ไปหาลองกันได้นะครับ จะบอกว่าอร่อยมากโดโซะนัตสึนะมี สอง รสชาตินะครับ มีรสโนริเทมปุระบอมนะครับ กับรส corn and corn soup นะครับ ก็ใครที่อยากลองกินเหมือนผมนะครับ จะบอกว่าอร่อยมากๆรีบไปจัดกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าชั้นนำก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็มีเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนี้จะบอกว่าอร่อยฟินมาก ไม่เชื่อให้ไปลองครับ